ติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตบอล เมืองไทยลีกครับ วันนี้ ที่วิภาวดีรังสิตนะครับสนามบุญญจินดาครับโปลิศเทโรทีมอันดับที่สิบสี่ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงครับ อยุธยายูไนเต็ดนะครับ
กาญจนบุรี
เอาละครับเกมเริ่มต้นเจ้าบ้านนะครับบุกจากขวาไปซ้ายเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนครับ โปลิศเทโร สงครามสูตรน้ำผึ้งครับโยนเข้ามาอ่าหม่งไม่ดีเท่าไหร่เอ้าย้อนมาจังหวะนี้ไม่ต้องจับแล้วยิงเลยครับโอ้โห ซัดด้วยซ้ายครับจังหวะนี้ เป็นพชระชัยนรงค์นะครับ
นะครับ บอลเนี่ยมาเข้าทางแล้วนะครับ นี่ครับ ยิงซ้ายมัน
ที่จังหวะนี้ครับขยับหล่อเป็นกิจพรมเปิดกิจพรมเปิดเข้ามาวิเลกมงโอ้โหบอล ว่า ย้อนกลับหลังไปครับ
มันเป็นซ้ายที่โค้งหาประตูเลยครับเพราะฉะนั้นการโหม่งสกัดนี่ก็โอ้โหพอไปเสิร์ฟ
อ่ะแต่บอลตกมาโอ้ยยกเท้าดีว่ายังไม่ ไปต่อได้เนติธรเนติธรเปิดเข้ามาช่วงโฉบโอ้โหได้มงด้วยครับไคเก้แต่ว่าจังหวะนี้เข้ามือครับของอนิพงศ์
โดนทางด้านของ วิเรกนะครับที่ตามเข้าไป เบียดบังไว้จังหวะนี้
อ่าครับจตุสวนมานัชชา ผู้สินเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรกเลยครับ ย้อนกลับมาให้เพื่อนครับที่ณัฐพล จังหวะเดียวจิรวัฒน์จิรวัฒน์แหวกสองจิรวัฒน์ไปต่อจิรวัฒน์ยิงลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งออกไปได้ครับ มานี่เป็น open play ที่สวยที่สุดเลยครับในเกมถึงตรงนี้
อืมนี่คือถือว่าโอกาสใกล้เคียงที่สุดแล้วครับในเกมนี้ของทางอยุธยา โอ้แล้วก็เป็นจังหวะตะลุยไปของแบ็คขวาอย่าง
จะลุยขึ้นไปครับเนติธร ทำชิงกันเนติธรหลุดมาอ้าวครับเนติธรเปิดย้อนมาวิ่งมา tap in ได้ไหมกฤษณพลมาตกยิงลูกนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ ลูกยิงของทางไคเก้ครับ
โอ้โห ร้อนแรงจริงๆดูครับบอลจากทางขวาครับที่ขึ้นมา ตัวเลือกในกรอบมีอยู่ถึงสี่คนนะครับ บอลเนี่ยมาถึงทาง ไม่ได
แฮนด์บอลนะค้รับ
ครับโอ้โห
ทุ่มไกลเข้ามาเวลลิงตันโดนโขกดักไว้ แถวสองเนติธรขึ้นบอลเป็นมายิงอัดลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
บอลมาเลยมาเข้า
อ่าครับตรงกลางสอดมาสวยครับกิตพรม แทงมาโอ้ลูกที่ช่องนี้สวยมากแล้วยิงโอ้โหเซฟได้ครับคราวนี้ ว่าอันนี้พงศ์วันนี้ช่วยทีมได้เยอะจริงๆครับ
นี่ครับจากจังหวะของ จิรวัฒน์นะครับโอ้โห
โอ้โห สามสิบห้าสามสิบหกหลาเลยครับแต่ยิงโอ้โหดูแกยิงเนี่ยมาชนคานครับ
ปีโชคนี่ครับฟรีคิก โอ้โหนี่พงนี้ไม่เห็นด้วยนะครับหลงทางไปแล้ว
ก็เก็บได้ครับ ลูกเปิดสมันเกียร์สีเพิ่งจะเห็นหัวดนนี่นะครับคว้างเร็วมาเลย แล้วดูดักไว้เลยครับมาจะต้องถึงเหลืองครับตรงนี้ ไม่น่าจะรอดเลยครับทางด้านของพชระ เดี๋ยวก่อนนะถ้าเหลืองนี่เหลืองสองนะครับ
โอ้ โห
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเหลืองแดงครับ วัชระชัยนรงค์ จิรวัฒน์นี่ดึงมือบอกให้ออกออกตรงนี้เลยโอ้ไปตัดสินใจพลาดจริงๆครับ
สัมพันธ์เกษีแล้วนกหวีดยาวเกิดขึ้นครับโอ้โหเกมนี้ดูเดือดจริงๆครับ
จบด้วยการเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับโอ้โห